ถ้าหากคุณมีพี่ชายแท้ๆพ่อแม่เดียวกัน กินข้าวหม้อเดียวกัน พอโตแล้วเขากลายเป็นเศรษฐี แต่คุณกลับร่อนเร่พเนจร มีชีวิตอัตคัดขัดสน นี่มันเรื่องอะไรกัน สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่คือรายการบันทึกพิศวง วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมเรื่องราวของสองพี่น้อง ที่ฐานะต่างกันราวฟ้ากับเหว เดวิด แมสโซ แบบฉบับของคนจนขนานแท้ กินอยู่หลับนอนในรถบ้านโกโรโกโส คับแคบเบียดเสียด มีแต่กองข้าวของรกเต็มไปหมด แทบไม่เหลือที่ให้เดิน อดมื้อกินมื้อ แม้แต่น้ำกินน้ำใช้ก็มีปัญหา ดังนั้นหากไม่ผิดไปจากที่คาด เขาน่าจะได้อาบน้ำแค่สัปดาห์ละครั้ง สำหรับความยากจนแล้วนั้น ตัวเดวิดเปิดใจยอมรับได้ เขาคิดว่าการใช้ชีวิตแบบคนชั้นล่างไม่ได้มีอะไรเลวร้าย คนที่เหนือเขามีแต่พวกนายทุน ร่ำรวยได้ด้วยการเบียดเบียนคนอื่น อย่างน้อย ตัวเขาก็ไร้ข้อจำกัดมากกว่า เป็นอิสระมากกว่าชนชั้นบน กินคนเดียว อิ่มคนเดียว คนในครอบครัวไม่เกี่ยว ชนชั้นบนในสายตาของเดวิดน่าจะหมายถึงพี่ชายเศรษฐีของตัวเอง ไอแวน แมสโซ อัจฉริยะโลกการเงิน บุคคลสำคัญในพรรคอนุรักษ์นิยม นักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิคนรักร่วมเพศ หัวโขนเยอะแยะมากมาย ไม่มีอะไรทำก็ไปจิบชากับเจ้าของ Google วนเข้าพักตามวิลล่าต่างๆ ทั้งทาวน์เฮาส์4ชั้นในลอนดอน คฤหาสน์สมัยศตวรรษที่ 13 ในอังกฤษ รวมถึงอพาร์ตเมนต์ตากอากาศในย่านดาวน์ทาวน์ของบาร์เซโลนา ทุกๆแห่งล้วนตกแต่งอย่างมีเอกลักษณ์ แต่ละแห่งจะแขวนงานศิลปะของตัวเขาเอาไว้ เผยให้เห็นความคลั่งไคล้ที่เขามีต่อศิลปะ อะไรนะครับ มูลค่าเท่าไหร่หรอ ไอแวนแย้มรอยยิ้มนิดๆ ไม่ขอออกความเห็นครับ คนพี่ประสบความสำเร็จในด้านการงาน พูดจาดีมีการศึกษา สุขุมเยือกเย็น แต่คนน้องกลับไร้บ้าน ร่อนเร่ตัวคนเดียว ชะตาที่ต่างกันของสองพี่น้อง สามารถสืบย้อนไปได้ถึงวัยเด็ก ไอแวนแก่กว่าเดวิดแค่ปีเดียว พ่อของทั้งสองเป็นตำรวจ แม่เป็นพนักงานธนาคารตัวเล็กๆ เงินเดือนพออยู่พอกิน ไม่ได้มั่งคั่งอะไร ในทุกๆวัน ไอแวนจะออกจากบ้านแต่เช้า และกลับบ้านตอนค่ำ เพื่อไปหาเงินมาช่วยจุนเจือครอบครัว อายุ 8 ขวบ ก็ช่วยคนอื่นพาสุนัขไปเดินเล่น ตัดหญ้า กลางวันส่งหนังสือพิมพ์ กลางคืนไปทำงานพาร์ทไทม์ตามซูเปอร์มาร์เก็ต ในทางกลับกัน น้องชายสุดที่รัก กลับนอนบิดขี้เกียจอยู่กับบ้าน เพลิดเพลินกับอาหารเช้าฝีมือแม่ วันๆเอาแต่เล่นซน สร้างเรื่องแผลงๆ ทำอะไรตามใจชอบ ไม่มีอะไรทำ ก็ทำลายข้าวของสาธารณะ ขายหนังสือใต้ดิน หาเงินจากบุหรี่ยาเส้น พ่อแม่โอลูกชายคนเล็กสุดๆ เลี้ยงเดวิดจนเสียนิสัย และปล่อยให้ไอแวนคอยอิจฉาน้อง จดจำได้แต่ความลำเอียงของพ่อแม่สมัยเด็ก อายุ 21 ก็ยืนด้วยลำแข้งตัวเอง ออกจากบ้านไปตั้งกิจการของตัวเอง หาเงินก้อนแรกในชีวิตได้ ก่อนที่จะใช้เงินก้อนดังกล่าว เป็นทุนในการเริ่มกิจการต่อไป ใช้เงินต่อเงิน ยังไม่ทันรู้ตัวก็กลายเป็นเศรษฐีไปแล้ว การเอาแต่สปอยลูกอย่างเดียวนั้น เรียกได้ว่าเป็นพฤติกรรมพ่อแม่รังแกฉัน เดวิดซึ่งใช้ชีวิตสบายอิสระเสรีในตอนเด็ก ไม่เคยเรียนรู้ที่จะรับผิดชอบชีวิต ถึงขนาดที่หลงผิดไปภูมิใจกับสิ่งที่ไม่ดี ต่อมาไม่เพียงสอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ติด ยังละทิ้งการสอบเพื่อวิ่งไปเยี่ยมพี่ชาย เห็นกิจการของพี่ชายรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆ คนเป็นน้องก็ชักตาร้อนเผาไม่ยอมเป็นแค่ผู้ใช้แรงงาน แต่เริ่มทดลองทำงานต่างๆ นานา ทั้งผู้จัดการอสังหาริมทรัพย์ ครู นักแสดงหุ่นเชิด บาริสต้า พนักงานขาย แต่ไม่ว่าจะทำอะไร ก็ทำได้แค่แป๊บเดียว นานวันเข้า เดวิดก็เริ่มหมดไฟไปเอง พานขุ่นเคืองเอากับสังคม รังเกียจพี่ชายและสมบัติมหาศาลของเขา คนรวยมีอะไรเจ๋ง ก็แค่เบียดเบียนกำลังของคนจนไม่ใช่หรอ น้องชายแซวว่าพี่ชายเป็นนายทุนจอมปลอม รู้สึกว่าคนที่ทำงานมั่นคงเป็นคนโง่ ผู้เป็นพี่คิดไม่ออกจริงๆ ว่าทำไมน้องชายถึงไม่หางานทำเพื่อให้หลุดพ้นจากความยากจน ตลอด 25 ปีเต็ม ทั้งสองอยู่ด้วยกันตามลำพังไม่เกิน 2 วัน ดังนั้นเพื่อสืบหามูลเหตุเบื้องหลัง และเพื่อให้สองพี่น้องได้มีโอกาสกระชับความสัมพันธ์ 25 ปีที่ผ่านมา สื่ออังกฤษจึงถ่ายทำสารคดีขึ้นชุดหนึ่ง โดยให้สองพี่น้องได้ใช้ชีวิตด้วยกัน 8 วัน เพื่อทดลองสัมผัสชีวิตของกันและกัน ในช่วง 4 วันแรก เดวิดเข้าไปอยู่ในบ้านของไอแวน เดวิดตั้งใจอาบน้ำแต่งตัว งัดแจ็คเก็ตตัวเก่งมุ่งหน้าไปบ้านพี่ชาย ทันทีที่ได้เจอหน้า ทั้งสองสบตากันเก้ๆกังๆ คำพูดของคนน้อง เผยให้เห็นความอิจฉา ส่วนคนพี่ก็แฝงความรังเกียจไว้ในคำพูดเช่นกัน
Do you want to have a shower or anything?
No.
Or have you had your shower for the week?
I've had my shower for the week.
ไอวานกับภรรยามีลูกด้วยกัน1คน ในบ้านยังมีนกตัวหนึ่งกับสุนัขอีก2ตัว สำหรับคนเป็นเศรษฐีแล้วนั้น ห้องของไอแวนเรียบง่ายกว่าที่จินตนาการกันประมาณหนึ่ง แต่ก็มองเห็นความพิถีพิถันได้ในทุกจุด คนอย่างเขามีความมั่นใจสูงในหลายๆเรื่อง แต่สำหรับการปฏิสัมพันธ์กับน้องชาย เขากลับปวดหัวอย่างหนัก ในคืนแรกที่เดวิดเข้ามาในบ้าน ไอแวนพาเขาไปเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมเพื่อคนรักร่วมเพศ ที่ตัวเองริเริ่มขึ้นมาแล้ว 15 ปี ภายในงานล้วนแล้วแต่เป็นคนมั่งมีทั้งสิ้น ในตอนแรก ไอแวนยังเป็นกังวลว่าเดวิดอาจจะเข้าสังคมไม่ค่อยเป็น หากแต่สิ่งเหนือความคาดหมายคือ เดวิดพูดจาฉะฉาน ไม่มีอาการตื่นเวทีเลย ถึงไอแวนจะรู้สึกว่าผมยุ่งๆกับการแต่งตัวของเดวิดจะไม่เข้ากับที่นี่เลยก็ตาม แต่เขาก็ยังดีใจว่าเดวิดเข้ากับสังคมของตัวเองได้อย่างง่ายดาย ถ้าหากในตอนแรกเดวิดขยันทำงานเหมือนอย่างเขา ไขว่คว้าชีวิตที่มีหน้ามีตาบ้าง คงจะดีไม่น้อย และนี่คือความคิดของไอแวน เขาคอยพยายามเปลี่ยนแปลงน้องชายที่แสนจะเกียจคร้าน หวังให้น้องชายก้าวหน้าแบบเขา แต่สิ่งที่เดวิดคิดต่างไปจากเขา นับตั้งแต่ที่เดวิดก้าวเข้ามา ก็ไม่โอเคกับห้องขนาดใหญ่โต ที่แขวนรูปพี่ชายตัวเองเอาไว้เต็มห้อง แต่กลับไม่มีรูปครอบครัวเลย แถมเขายังคิดว่าไอแวนมักจะใช้วิธีการต่างๆ ตอกย้ำความแตกต่างทางฐานะระหว่างพวกเขา เขารู้สึกว่าไอแวนเย็นชาเกินไป ไม่มีความเป็นมิตร เขาเคยยืมเงินไอแวนมาทำธุรกิจ 30,000 ปอนด์ ราว 1.3 ล้านบาท ในตอนนั้นไอแวนให้เช็คมา1ใบ พร้อมกับจดหมายตอบกลับว่า เพราะประสบความสำเร็จ ฉันถึงรู้สึกผิด รู้สึกอ่อนล้าและขยะแขยง ซึ่งประโยคดังกล่าวทำให้เดวิดรู้สึกโมโห
What you're actually dealing with is not this option of wealth, but you actually start experiencing sort of forms of anger towards that person when you go through difficulty because you know you can't ring them up.
เงินคืออุปสรรคขวางกั้นพวกเขามาตลอด ในมุมมองของเดวิด คนมีเงินแบบไอแวน อาศัยความมั่งมี มารังแกสิทธิของผู้อื่น ให้ความหวังผู้อื่น แล้วย่ำยีมันอย่างง่ายดาย การทะเลาะกันครั้งแรกหลังอยู่ร่วมกัน ก็มีสาเหตุมาจากเงิน ต้นเหตุเกิดจากการที่เดวิดถามไอแวนว่า เคยรับปากจะซื้อเรือสำราญ1ลำ มูลค่า 100,000 ปอนด์ให้เขา ราว 4.3 ล้านบาท แต่ตอนหลังก็กลับคำ ซึ่งคนพี่อธิบายว่า ถ้าหากรื้อเรือสำราญเป็นชิ้นๆ ส่งจากเนเธอร์แลนด์มาอังกฤษ ต้นทุนจะเกิน 100,000 ปอนด์ เดวิดจี้ถามไม่หยุดปากว่า แล้วพี่ซื้อหรือยัง พี่ซื้อหรือยัง
Did you buy me the boat? Come on, yes or no?
David, you're being really, really aggressive now.
Did you buy me the boat? Did you buy me that boat?
ในทัศนะของน้องชาย เขามองว่าพี่ชายกลับคำ แต่ไอแวนเป็นพวกนักปฏิบัติ ให้ความสำคัญกับต้นทุนทางบัญชี สองพี่น้องคิดเห็นไม่ตรงกัน จึงแยกย้ายกันไปด้วยความไม่สบอารมณ์ วันรุ่งขึ้น เดวิดคิดได้ว่าคำพูดตัวเองแรงเกินไป ลังเลอยู่สักพักก่อนวิ่งไปขอโทษไอแวน เขารู้สึกว่าส่วนใหญ่พวกเขาทั้งคู่ยังไม่ทันจะทำอะไรก็ของขึ้นกันแล้ว แต่ไอแวนกลับเห็นต่าง เขาบอกว่าตัวเขาไม่เคยอยู่ดีๆก็ของขึ้นโดยไร้เหตุผล แถมเขายังไม่เคยดูถูกเดวิดด้วย อันที่จริงแล้ว เวลาที่เดวิดเจอความลำบาก เขามักจะปรึกษากับแม่เสมอ ว่าจะช่วยเหลือเดวิดอย่างไร โดยที่ไม่ต้องทำลายความภาคภูมิใจในตัวเองของเดวิด เงินที่เขาช่วยเหลือเดวิดเบ็ดเสร็จรวมได้ 100,000 ปอนด์ ราว 4.3 ล้านบาท ซึ่งถ้าเดวิดมีเหตุผลสักนิด ลองถามผู้เป็นแม่ดูก็จะรู้เรื่อง บวกกับไอแวนเคยวิจารณ์เดวิดว่า เขาเป็นพวกเกิดมาโชคดีเกินไป เดวิดเลยยิ่งไม่พอใจไปกันใหญ่ พอสลัดความขุ่นเคืองของเมื่อวานได้แล้ว ไอแวนก็พาเดวิดมาแชร์ความสนุกในชีวิตประจำวันที่คอกม้า เดวิดมีความสามารถในการตีสนิทกับสัตว์ ใช้เวลาไม่นาน เขาก็ขึ้นหลังม้าขี่ไปรอบๆสนามได้แล้ว
Hello. God, you've got lovely teeth, you know that? Hello? But you're hit with all the girls. Oh, yes.
ในบางครั้งไอแวนเองก็อิจฉาท่าทีผ่อนคลายสบายอารมณ์ เป็นธรรมชาติของน้องชายเช่นกัน สิ่งที่ช่วยให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาพัฒนาก้าวหน้า คือการแลกเปลี่ยนเรื่องนิทรรศการศิลปะ ไอแวนพาเดวิดไปร่วมนิทรรศการศิลปะอิสลาม เขาคิดว่าเดวิดสนใจในสิ่งดังกล่าว สำหรับผลงานศิลปะแล้วนั้น เดวิดชอบบรรยายถึงความรู้สึกที่ได้รับ แต่ไอแวนชอบวิเคราะห์ภาพรวมของสิ่งที่ปรากฏอยู่ในผลงานชิ้นนั้น สองพี่น้อง คนหนึ่งรักอิสระ ส่วนอีกคนนิสัยสุขุมเยือกเย็น แต่เวลาที่พวกเขาถกกันเรื่องศิลปะ กลับเข้ากันได้ดีอย่างน่าประหลาด แถมความสามารถพิเศษในการสื่อสารกับผู้คนของเดวิดยังเข้าตาไอแวน เขาชอบช่วงเวลาแบบนี้มาก เดวิดดูมีชีวิตชีวาสุดๆ ไอแวนเองก็รู้สึกภูมิใจที่มีน้องชายแบบนี้เช่นกัน ค่ำวันนั้น บรรยากาศระหว่างพวกเขากำลังไปได้สวย ต่างคนต่างรู้สึกว่าระยะห่างระหว่างกันลดน้อยลงไปเยอะมาก หากแต่การอยู่ด้วยกันในช่วงนี้ก็ไม่ได้แก้ไขความสัมพันธ์ของพวกเขาให้ดีขึ้นจริงๆ พวกเขามีมุมมองและค่านิยมที่ต่างกันต่อเรื่องหรือสิ่งต่างๆ เดวิดชอบฝากชะตาของตัวเองเอาไว้กับสิ่งอื่น เขาเคยไปตระเวนเที่ยวอเมริกาใต้กับอินเดีย เขาอยากรู้อยากเห็นและศรัทธาต่อพลังลึกลับที่ตัวเองพบเจออย่างไร้ขอบเขต
These Shiva beads shot from my neck and went everywhere in front of me. I was like, whoa.
Shiba power.
เดวิดเชื่อว่าในวันที่ 11 กรกฎาคม ดาวเคราะห์ปริศนาที่ชื่อว่านิบิรุ จะนำพาความหายนะมาให้ ในขณะที่โคจรผ่านโลก ถึงเวลานั้น โลกจะพบกับสันติสุขเป็นประวัติการณ์ทัศนะของเดวิดพวกนี้ไร้สาระสุดๆในสายตาของไอแวน
I think he hides behind this preaching guru-ness. I don't want to sit there and listen to this stuff about some planetary alignment that's going to destroy the world. I don't want to co-sign his bullshit.
ในวันสุดท้ายที่อยู่บ้านไอแวน พวกเขาเข้าร่วมกิจกรรมศิลปะบังคับม้า ไอแวนซึ่งเข้าร่วมการแข่งขัน ตกจากหลังม้าเพราะม้าเกิดอาการตื่นตกใจ
No, you can't have fallen off.
นี่เป็นครั้งแรกที่เดวิดเห็นไอแวนตกม้า เขาแทบไม่เชื่อว่าจะมีคำคำนี้ในพจนานุกรมชีวิตของเขา ไอแวนตกจากหลังม้าได้อย่างไร ไอแวนทำอะไร น่าจะต้องราบรื่นไปหมดสิ เขาลองปลอบใจไอแวน แต่พออ้าปากก็ตะกุกตะกัก เพียงเดี๋ยวเดียวก็โดนไอแวนตัดบทไป
That's very sweet of you, David. You can stop trying to console me. <laughs> I feel suitably consoled.
อีก4วันที่เหลือถึงตาไอแวนมาใช้ชีวิตในรถบ้านของเดวิดบ้าง ไอแวนตั้งใจหอบช่อดอกไม้มาด้วย แต่พอเห็นบ้านของเดวิดเขาก็ค่อนข้างผิดหวัง แต่เดวิดดีใจสุดๆ เขาเตรียมเนื้อแพะย่างไว้เป็นพิเศษ แถมยังชวนแม่ที่อาศัยอยู่ใกล้ๆกัน มากินมื้อค่ำพร้อมหน้าครอบครัวด้วย แม้ว่าจะเตรียมใจมาก่อนบ้างแล้ว แต่ตอนที่ไอแวนนั่งในรถบ้าน ก็ยังอดแซะไม่ได้
Dave should be living in a home, like in a house. And I think this is slight madness.
ซึ่งคำแซะของเขาก็คือ นี่มันไม่ใช่บ้านคนอยู่อาศัยชัดๆ ไอแวนประคองจาน กลืนอาหารค่ำที่น้องชายตั้งใจเตรียมให้ด้วยความยากลำบาก เขาหัวเราะไม่ออกกับการหยอกเอินระหว่างแม่กับน้องชาย หลังจากที่ใคร่ครวญอยู่หลายตลบ เขาก็ตัดสินใจไปอาศัยนอนที่บ้านแม่ ซึ่งอยู่ในละแวกนั้น ไอ้น้องชาย พี่ไม่ได้รังเกียจรถโทรมๆของนายนะ พี่แค่คิดถึงแม่เท่านั้นเอง ถึงปากเดวิดจะบอกไม่เป็นไร แต่ในใจกลับรู้สึกเจ็บจี๊ดเล็กๆ วันรุ่งขึ้น เดวิดชวนพี่ชายไปจัตุรัสประชาชนในตอน 10 โมง เพื่อร่วมงานแถลงข่าวหนังสือใหม่ของเขา ไอแวนรอแล้วรอเล่า แต่น้องชายตัวดีกลับมาช้าไปถึง1ชั่วโมง เดวิดแต่งตัวออกงานด้วยชุดสูทสีเหลืองสดใส งานแถลงข่าวที่ไหนกัน จริงๆแล้วมันคือการขายหนังสือแบกับดินอยู่ข้างทางต่างหาก มองดูตัวคนใส่เสื้อสีเหลืองสดใส กระโดดโลดเต้นขายของอยู่ข้างถนน แต่สุดท้ายก็ขายไม่ออกสักเล่ม คนเป็นพี่รู้สึกเหนื่อยใจเหลือเกิน ตกค่ำเดวิดพาพี่ชายไปร่วมชุมนุมทางการเมือง ภายในงานมีผู้คนที่สุดโต่งทางความคิด เข้ามาร่วมถกเถียงกันอย่างเผ็ดร้อน ไอแวนได้แต่ทำหน้าเหวออยู่ข้างๆ
Is this a clause in the original Magna Carta?
Yes, in 1215, which a quorum of 68 barons invoked.
เมื่อเผชิญหน้ากับความสงสัย อีกฝ่ายก็เริ่มพูดเลี่ยง หาทางหลบฉากออกไป แสดงออกว่าดูเหมือนรู้มาก แต่จริงๆแล้วไม่รู้เลยสักนิด คนเป็นพี่ได้แต่ทำหน้าแย่ๆ กลุ่มชนชั้นล่างมีคนที่คิดอ่านแบบนี้อยู่ไม่น้อย พวกเขาไม่พอใจกับสภาพที่เป็นอยู่ จึงโจมตีอย่างดุเด็ดเผ็ดร้อน และปฏิเสธในทุกๆสิ่ง เดวิดน้องชายของไอแวนมารวมอยู่กับกลุ่มคนแบบนี้ ได้ฟังวาทะเหล่านี้บ่อยๆเข้า ก็ซึมซับไปโดยไม่รู้ตัว เชื่ออย่างสนิทใจในเรื่อง ดาวเคราะห์เรียงหน้ากันมาทำลายล้างโลก ทั้งยังบอกว่ามีแค่โลกถูกทำลายเท่านั้น ประเทศถึงจะได้รับการช่วยเหลือให้พ้นภัย ในวันสุดท้าย พี่ชายไปเป็นช่างก่อสร้างเป็นเพื่อนน้อง แม้ว่างานที่ทำจะเป็นงานหนัก แต่เดวิดดูมีชีวิตชีวาสุดๆ คราวนี้ไอแวนได้เห็นน้องชายทำงานจริงจัง ยิ่งมองก็ยิ่งเพลินตา จนในที่สุดเขาก็เข้าใจ บางทีน้องชายเขาอาจไม่ได้ไร้ค่า ในตัวของเดวิดมีแสงประกายบางอย่างซ่อนอยู่ลึกๆ ขาดแค่สภาพแวดล้อมที่ดี สภาพแวดล้อมคือตัวกำหนดระดับความสามารถ ยามที่คุณตกอยู่ในวงล้อมของวัฒนธรรมอะไรสักอย่าง มันเป็นเรื่องยากมากๆ ที่จะไม่ถูกสภาพแวดล้อมกลืนเข้าไป ดังนั้นจนแล้วจนรอด เดวิดจึงไม่อาจมีชีวิตที่มั่นคงได้ ในช่วงท้ายของสารคดี ไอแวนยังมีอีกเรื่องที่ค้างคาใจ เขาวิ่งไปสอบถามกับผู้เป็นแม่ เขาคิดว่าที่น้องชายทิ้งการสอบในตอนโน้น เป็นเพราะเรื่องที่บากหน้าไปหาเขา ถ้าหากไม่ใช่เพราะตัวเอง น้องชายคงสอบได้ใบประกาศช่างซ่อม ไม่แน่ว่าอาจมีโรงงานผลิตรถ แต่งงานมีลูกไปแล้วก็ได้ หากแต่จริงๆแล้ว เดวิดทิ้งการสอบไปตั้งแต่2 เดือนก่อนหน้าที่จะวิ่งไปหาไอแวนเสียอีก เมื่อการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ 8 วันสิ้นสุดลง สองพี่น้องแลกกอดที่นานๆจะได้เห็นแก่กัน พี่ชายได้ไขปมที่ฝังอยู่ในใจมานาน เขาจากไปอย่างสบายใจ แต่น้องชายกลับรู้สึกเศร้าอย่างยิ่ง ในระหว่างการแยกจากกัน ดวงตาเขาแดงก่ำ ทั้งสองคนหวนกลับคืนสู่ชีวิตเดิมของตัวเอง ทุกอย่างดูเหมือนดั่งที่เคยเป็นมา หากแต่มีบางอย่างต่างออกไป คนน้องภายนอกดูพูดเก่งน้ำไหลไฟดับ และเต็มไปด้วยเรื่องของโลกจิตวิญญาณ แต่จริงๆแล้วตรรกะของเขาไม่ได้มั่นคงเลย หากแต่เดวิดก็ไม่ได้ใส่ใจว่าคนอื่นจะมองเขาอย่างไร สำหรับพี่น้องที่หายหน้าหายตากันไปนาน เขาซาบซึ้งใจอย่างยิ่ง เขาทำตามเสียงเรียกร้องภายในใจ ใช้ชีวิตอย่างเป็นอิสระเสรี ตรงกันข้ามกับคนพี่ที่มีแต่มิตรภาพที่ปราศจากความอบอุ่น บางทีเส้นแบ่งความแตกต่างจริงๆ อาจจะไม่ใช่เรื่องทางสังคม เงินทองหรือหน้าตา แต่เป็นแค่ค่านิยมและทัศนะต่อชีวิตที่ต่างกันเท่านั้นเอง อย่าลืมกดติดตามช่องบันทึกพิศวงนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวสุดแปลกอีกมากมายจากเราค่ะ